วันนี้เปิดหัวด้วยการหัวเราะแบบมีเลสไนนะครับมิใช่อะไร คืนนี้ครับกลางดึก 2:00 นตามเวลาประเทศไทย มีศึกพรีเมียร์ลีก จะบอกว่านัดตกค้างก็ไม่ใช่นะครับต้องใช้คำว่านัดก่อนเวลาแล้วกันนะมีพรีเมียร์ลีก เกมก่อนเวลาเนี่ย1คู่ นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นเกมก่อนเวลาก็คือสุดสัปดาห์นี้นะครับมีการแข่งขันฟุตบอล FA คัพรอบตัดเชือก2คู่ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับทีมที่เข้าไปในรอบรองชนะเลิศ FA คัพเนี่ยยกตัวอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์คริสตัลพาเลสนะครับแล้วก็แอสตันวิลล่า ก็เลยจำเป็นต้องลงฟาดแข้งในช่วงกลางสัปดาห์คือเตะก่อนเลยแล้วก็พอสุดสัปดาห์ก็เป็นศึก FA คัพนะครับก็เข้าใจกันตามนี้นะ ค่ำคืนวันนี้มีคู่ก่อนเวลานะครับที่ เอมิเรตส์สเตเดียมบ้านของไอ้ปืนใหญ่ ไฟพเนียง <laughs> หรือไอ้ปืนโตทะลักเดือดว่าที่ รองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ สำคัญตรงที่ว่าค่ำคืนวันนี้เนี่ย หาก เจ้าถิ่นนะครับเดอะกันเนอร์สเนี่ย พลาดท่าพ่ายแพ้ผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะคือพูดง่ายๆว่าถ้าคืนนี้อาร์เซนอล คาบ้าน นั่นหมายความว่า พวกพี่ๆครับ <laughs> ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการในค่ำคืนวันนี้เลยคือแต้มจะขาดทันทีลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์โดยที่ไม่ต้องลงเล่น ว่าแล้วนะฮะมีข่าวว่าขุนพลหงแดงนะครับ รวมถึงอาร์เนอร์สล็อตก็มีการนัดกัน นะฮะไปเชียร์ <laughs> The Eagles นะครับหรือคริสตัลพาเลซเนี่ยที่จะบุกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลในค่ำคืนวันนี้เชียร์ให้คริสตัลพาเลซเนี่ยบุกไปเหยียบจมูกเจ้าถิ่นนะครับควัก3แต้มกลับออกมาลิเวอร์พูลก็จะดีใจนะครับเฉลิมฉลองกันโดยที่ยังไม่จำเป็นต้อง ลงเล่นในวันอาทิตย์นี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่แอนฟิลด์นะครับก็ หลายคนก็อยากให้มัน จบ นะครับ วัน อาทิตย์นี้มากกว่า ยกตัวอย่างเช่นคุณตังกุยเด็กหง นะฮะแบบสุดลิ่มทิ่มรูถู เขาบอกผมว่าอยากให้ลิเวอร์พูล เล่นเกมที่มีความหมายคือลงเล่นแล้วก็เอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ได้3แต้มแล้วก็คว้าแชมป์ในเกมนั้นที่แอนฟิลด์เขาบอกว่ามันจะมีความหมายมันจะได้อารมณ์ได้ความรู้สึกมากกว่าอยู่ดีๆได้แชมป์เพราะว่าคู่แข่งพลาดให้อะไรแบบนี้นะฮะในขณะที่บางคนนะครับเด็กหงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยก็ให้มันจบๆไปเลยนะขี้เกียจลุ้นขี้เกียจกังวลคือบางคนเนี่ยเขาก็เข้าใจได้คือเขาแบบเขาเอ็กไซต์มากตื่นเต้นมาก ยังมีบางคนที่กลัวไม่ได้อยู่นะฮะก็เข้าใจได้นะเข้าใจได้คืออะไรก็ตามแต่ที่มันยังไม่ 100% มันก็ยังสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เข้าใจได้บางคนเขาก็บอกว่าเอางานให้มันจบๆคืนนี้ไปเลยให้คริสตัลพาเลซนะครับบุกไปเหยียบจมูกอาร์เซนอลถึงถิ่นให้มันจบๆไปคืนนี้เลยนะครับแต่ก็ดูแล้วเนี่ยนะบางคนบอกเฮ้ยมีสิทธิ์นะเพราะว่า อาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บตัวตัวเจ็บก็เยอะเพื่อที่จะรอเล่นกับ PSG ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก กลางสัปดาห์หน้าผมจะบอกให้ว่า อาร์เซนอลน่ะ <laughs> ได้พักอีกนาน มึงนั่นแหละพาเลซนะฮะคือวันเสาร์นี้ต้องเล่น รอบรองชนะเลิศ FA ครับกับแอสตันวิลล่าที่เวมบลีย์เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือของปราสาทเรือนแก้วเนี่ยเขาก็จะ rotation ผู้เล่นนะครับแล้วก็ กำชับลูกทีมว่าก็ ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงอาการบาดเจ็บหรือไป สูญเสียพลังงานโดยใช่เหตุเพราะว่าเกมสำคัญเนี่ยมันรออยู่มันแสยะยิ้มรออยู่ในคืนวันเสาร์นี้ต่างหาก และถามว่าทีนี้นะครับ พาเลซมีโอกาส มากน้อยขนาดไหนที่จะบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นเอาตรงๆอ่ะฟุตบอลนะครับฟุตบอลลูกกลมๆนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้พลิกล็อกมันก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปรู้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูเหนือกว่านะครับตัวผู้เล่นดีกว่านะครับ ฟอร์มการเล่นเหนือกว่าความสม่ำเสมอสูงกว่านะครับก็อาจจะเป็นได้ที่คาบ้านนะครับทีนี้ไปดูสถิติ อาร์เซนอลชนะ คริสตัลพาเลซมาติดต่อกันเนี่ย5นัดนะครับใน พรีเมียร์ลีกแล้วก็ถ้าเล่นที่บ้านของตัวเองเนี่ย ไม่แพ้คริสตัลพาเลซมาแล้ว6ฤดูกาลติดต่อกันครั้งล่าสุด ที่พลาดท่าถูก คริสตัลพาเลซเนี่ยบุกมาเชือดเนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยปี 2019 นะครับก็ดูสถิติดู ฟอร์มการเล่นดูตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ ดู โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยอาร์เซนอลได้พักเต็มๆกว่าจะได้เจอกับ PSG ในขณะที่พาเลซเตะคืนนี้มีเวลาพักแค่2 คืนเท่านั้นเอง2 วัน 2 คืนนะครับก็ต้องลงไปทำศึกกับ แอสตันวิลล่าที่เวมบลีย์เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสูงที่พาเลซจะเก็บตัว มากกว่าอาร์เซนอลเพราะฉะนั้น อาจเป็นไปได้สูงนะครับที่คืนนี้ ยังไม่มีการตัดสินแชมป์ และแชมป์ก็จะไปตัดสินกันในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับน้องไก่น้องไก่น้องไก่นะฮะศึกสัตว์ปีกเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ว่าแล้วนะครับประชาสัมพันธ์กันเล็กน้อย ใครไม่อยากดูบอลอยู่บ้านเด็กหงนะครับอยากจะไปเฉลิมฉลองอยากจะไปสัมผัสความเมามันนะครับค่ำคืนแห่งความเดาโฮ นะต้องบอกว่าเดาแน่นอนนะครับเดี๋ยวจัดงานกันที่ร้านหลงเราวิภาวดีนะครับหลงเรานี่เขามี2สาขานะครับสาขาหนึ่งก็อยู่แถวเลียบด่วนอีกสาขาหนึ่งก็อยู่ถนนวิภาวดี ไปจัดกันที่หลงเราสาขาถนนวิภาวดีนะครับหลงวิภาอะไรประมาณนั้นก็ วันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่27 เมษายนนะครับก็มีการถ่ายทอดสดภาคโดยบอบูกับน้าแมวหวานเจี๊ยบแล้วก็มี ผู้ร่วมดำเนินรายการมีแตรวงนะฮะมีวงมโหรีมีรถแห่นะครับก็จากต้าเฟสเฟ่แล้วก็สาวๆเซ็กซี่นะฮะเซ็กบอม อะไรนะสกอยเซอร์อะไรเนี่ยนะครับสาวๆสกอยเซอร์ไม่ใช่สเกลเซอร์นะสกอยเซอร์สกอยเซอร์เรียกผิดนะครับก็มีอีเบิ้มอีเขื่องอีตึงไม่ใช่ถุยนะฮะก็ไปดูเองแล้วกันว่ามีใครบ้างผมแปะนะครับแบนเนอร์เอาไว้มี QR code ให้ทุกท่านสแกนนะครับใครเป็นเด็กหงอย่านิ่งดูดายอย่านอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับดูแล้วไม่มีทางพลาดแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่20นะครับยักคิ้วให้ถ้าไม่มาเฉลิมฉลองกันบอกเลยว่าจะเสียดายไปอีกนาน <laughs> อ่ะนะครับก็ดูแล้วคืนนี้อาร์เซนอลคง ไม่ย่ำแย่ถึงขนาด แพ้คาบ้านแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ เอาตรงๆอ่ะผมอยากให้มันไปตัดสินกันในวันอาทิตย์มากกว่ามันจะได้อารมณ์และความรู้สึกนะครับในเกมที่มีความหมายมากกว่านะครับส่วนการแย่งชิงนะครับกันติดนะครับโอ้โหการแข่งแย่งแข่งขันฮัมหันเชือดเฉือนโอ้โหไอ้เหี้ยพูดเป็นเพลงเลยทีเดียวนะครับ การแย่งกันติด ท็อป 5 นะครับคือความเมามันความสนุกสนานความตื่นเต้นที่เหลืออยู่ที่หลงเหลืออยู่ใน พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เมื่อคืนก็มีเตะไป1คู่นะครับเป็นแมนซิตี้กับ แอสตันวิลล่าปรากฏว่าโอ้โหเกมกำลังจะเสมออยู่รอมรอทีมเยือนจะยันอยู่แล้วนะสุดท้ายเนี่ย ไปพลาดท่าในช่วงทดเจ็บโอ้โหและทดเจ็บเนี่ย นาทีที่93 94แล้วนะครับเป็น เชเรมี่โดกูลาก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 ไปนะครับถึงเส้นหลังแล้วก็ปาดด้วยเท้าขวาลากไปทางซ้ายนะปาดด้วยเท้าขวาไซก้อยลูกผ่านหน้าประตูนะฮะเลี้ยวไปถึง มาเทอุสนูเนส กระทุ้ง บุมแคบเข้าไปตรงตะข่าย เป็นประตูชัยให้แมนซิตี้นะครับเอาชนะแอสตันวิลล่าไปแบบหวุดหวิดเลย2-1แหมเห็น <laughs> ไม่อยากจะบ่น ไม่อยากจะเล่าแต่เชื่อว่าหลายคนไม่ได้ชม นะเห็นมาครับแรดฟอร์ดเล่นแล้วก็ นะหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วดูวิลล่าตั้งแต่ไอ้เจ้าแรชชี่มันย้ายไปอยู่เนี่ยหลายครั้งแล้วทำไมมันพอมันไปสวมเครื่องแบบสีเลือดหมูฟ้าเนี่ยแล้วมัน ดูทำไมดูมันมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเท โอ้มีวิ่งช่วยเกมรับมีวิ่งไปเอาบอลโอ้โหนะเล่นแบบ เลิงร่านะครับมีความสุขภาษากายนี่ออกชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญ ฟอร์มการเล่น นะไฉไล อย่างเมื่อคืนเนี่ยเปิดเกมมาไม่กี่นาทีโอ้มีโยกซ้ายโยกขวาโยกโยกโยกแล้วก็ตะบันแม่น่าเสียดายบอลพุ่งไป ชนเสานะครับจังหวะที่แอสตันวิลล่าได้ประตูจากจุดโทษ แรดฟอร์ดมีส่วนนะครับช่วยให้ทีมได้จุดโทษเพราะว่าเป็นคนส่งให้ เพื่อนนะก่อนที่เพื่อนร่วมทีมเขาจะถูก รูเบน ดิอาสของแมนซิตี้เนี่ย ทำฟาวล์จนได้จุดโทษแล้วพอเป็นจุดโทษ แรดฟอร์ดเป็นคนสังหารเองแล้วก็สังหารได้อย่างเลือดเย็นไม่พลาดตีเสมอให้วิลล่าเป็น1-1ช่วงต้นครึ่งหลังครับมีจังหวะหนึ่งโอ้โหโฉบบอลนะครับแล้วไปแตะหลบสเตฟานออเดก้าในทวารของแมนซิตี้ นะครับเพียงแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าพอแตะหลบแล้วเนี่ยมุมมันเหลือแคบเกินไปจังหวะ ตวัดยิงของแรดฟอร์ดเนี่ยมันก็เลยไปเข้าทางหน้าต่างนะครับก็ดูแล้วตอนนี้ แรดฟอร์ดเขาแย่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับตอนนี้เขายึดตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของแอสตันวิลล่าอย่างถาวรแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มีเรื่องอยากจะบอกอ่ะ ก็คือในเมื่อหลุดจากตำแหน่ง <laughs> กองหน้าตัวจริงถาวรแล้วอ่ะอยากบอกโอลี่วัตกินส์นะครับมาอยู่ด้วยกันไหม <laughs> มาอยู่ด้วยกันมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงไหมเพราะว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็กำลังมองหาศูนย์หน้าตัวใหม่อยู่นะครับเพราะว่าคนเก่าเนี่ย เฮ้ยพูดแล้วก็เซ็งดันยึดถือ สากกระเบือเป็นแม่แบบในการเล่นซะอย่างนั้นนะแทนที่จะยึดถือมีดโกนเป็นแม่แบบในการเล่นแทนที่จะยึดถือปืนบาซูก้าเป็นแม่แบบในการเล่นแม่งยึดถือสากกระเบือเป็นแม่แบบในการเล่นซะอย่างนั้นนะ แอสตันวิลล่าเมื่อคืนแพ้ไปนะครับก็เลยทำให้อันดับเนี่ยไม่ขยับแต่เป็นแมนซิตี้ครับนะที่กระโดดขึ้นมาแซง นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเมื่อคืนก่อนนอตติงแฮมฟอเรสต์ขึ้นอันดับ3พอแมนซิตี้ยัดเยียดความปราชัยให้แอสตันวิลล่าอันดับ3ก็เลยกลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เคลียร์ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยหลุดไปเป็นอันดับ4ถามว่า ตอนนี้ แต้มมันเบียดกันมากนะครับอันดับ5เนี่ยอันดับ5คืออันดับสุดท้ายที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอันดับ7นะครับตอนเนี้ยอันดับ7คือแอสตันวิลล่านะครับต่างกันแค่2แต้มเท่านั้นเองเหลืออีก 4-5 นัด เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นัดเดียวมันสามารถที่จะพลิกผันได้เลย มันก็เลยมีคนถามผมว่าคิดว่าใครจะติด1ใน5พูดถึง top 5 แล้วอธิบายตรงนี้อีกทีนึงนะครับว่าฤดูกาลนี้นะครับ อังกฤษพรีเมียร์ลีกนะฮะพรีเมียร์ลีกของอังกฤษจะได้ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจากพรีเมียร์ลีก5ทีมนะครับ5ทีมก็คืออันดับ1ถึง5แต่นะครับมีคนถามมาเยอะมีคนสงสัยเรื่องนี้เยอะแต่ถ้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือท็อตแนมฮอสเปอร์ได้แชมป์ยูโรปาลีกเนี่ย แล้วเขาจะไปตัดโควต้าไอ้5อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกไปทีมหนึ่งเหมือนเช่นเคยหรือเปล่าเพื่อที่จะบวกแชมป์บอลถ้วยเล็กของยุโรปเข้าไปคำตอบคือไม่นะครับ top 5 ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก5ทีมคือ5ทีม แต่ถ้าจับพลัดจับผลูสเปอร์หรือปีศาจแดงนะครับน้องไก่หรือปีศาจแดง คว้าแชมป์ยูโรปาลีกขึ้นมาก็เท่ากับว่าได้โควต้าบวก1ไปแบบ นะไปแบบฟรีๆเลยก็เท่ากับว่าถ้าสเปอร์หรือแมนยูได้แชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าจะมีทีมจากอังกฤษนะครับไปเล่นในถ้วยใหญ่ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทั้งหมด6ทีม <laughs> ทีนี้มาดูนะครับใน เส้นทางที่เหลือของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ นะมีคนถามมาเยอะว่าผมมองว่าใครจะติดนะครับ1ใน5ซึ่งตอนนี้เราละไว้ในฐานที่เข้าใจคืออันดับ1กับอันดับ2ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะนะไม่ต้องใช้คำว่าค่อนข้างอ่ะน่าจะแน่นอนแล้วเฉพาะอย่างยิ่งอันดับ1นะครับคือลิเวอร์พูลอันดับ2คืออาร์เซนอลผมมองว่านะครับ แมนซิตี้จะได้อันดับ3เหตุผลคือด้วยฟอร์มการเล่นนะครับที่กำลังร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยศักยภาพทีมด้วยความเจนจบประสบการณ์ของผู้เล่นและก็ผู้เป็นโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแมนซิตี้แชมป์เก่าน่าจะยึดอันดับ3ได้แล้วก็ผมดู โปรแกรมที่เหลือของทีมเรือใบสีฟ้าต้องบอกว่าโอ้โหหวานเจี๊ยบนะฮะเดี๋ยวเกมหน้าเจอวูฟในบ้านแล้วก็ออกไปเยือนซามตันนะครับเจอวูฟในบ้านไปเยือนซามตัน6แต้มเต็มๆหลังจากนั้นนะครับ นะเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็เกมสุดท้ายออกไปเยือนฟูลแลมนะครับก็4เกมนี้ก็น่าจะมีต่ำๆมี10แต้มน่าจะติดอันดับ3ได้ นะครับส่วนอันดับ4ผมมองว่าน่าจะเป็น Nottingham Forest นะครับเกม5เกมสุดท้ายก็ไม่ถือว่าหนักเดี๋ยวเจอเบรนท์ฟอร์ดในบ้านนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซออกไปเยือนแล้วก็มีเกมกับเลสเตอร์ในบ้านอันนี้ก็3แต้มแน่ๆ2เกมสุดท้ายนะครับไปเยือนเวสต์แฮมทีมที่อันดับต่ำอยู่ท้ายตารางแล้วก็เกมสุดท้ายเนี่ยเล่นในบ้าน อาจจะต้องตัดสินกับเชลซีพูดถึงเชลซีแล้วต้องบอกว่า โอ้โห ตอนนี้อยู่อันดับ6แต่โปรแกรมที่เหลืออยู่เนี่ย อ้วกแตกที่สุดนะครับเชลซีนี่เหลืออยู่4นัด นะหนักๆทั้งนั้นนะครับหนักๆทั้งนั้นเดี๋ยว นะครับ5นัดขออภัยไม่ใช่4นัดหนักๆทั้งนั้นเดี๋ยวเล่นกับเอเวอร์ตันในบ้าน นะฮะเล่นกับเอเวอร์ตันในบ้านเท่านั้นไม่พอเดี๋ยวพวกพี่ๆมาเยือนต้องยืนปรบมือเป็นเกียรติให้เขาอีกนะครับหลังจากพวกพี่ๆมาเยือนต้องออกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลเขาก็ต้องการ3แต้มเพื่อจะติด top 5 เช่นกันนะครับส่วน2นัดสุดท้ายเชลซีต้องออกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอันนี้อาจจะสบายหน่อยเพราะว่า แมนยูเขาชอบคาบ้านนะครับแล้วก็เกมสุดท้ายเมื่อกี้บอกไปแล้วต้องบุกไปเยือนซิตี้กราวของทีมเจ้าป่าก็ ต้องขอโทษ บลูอาร์มี่ด้วยนะฮะแฟนๆของ สิงห์บลูนะฮะขอโทษแฟนๆของเชลซีด้วยว่าก็ผมพูดด้วยเหตุด้วยผลนะก็ดูจากโปรแกรมที่เหลือแล้ว ก็คาดว่าเชลซีน่าจะหลุดแล้วก็อย่าลืมว่าเชลซีมีเกมกับไม่ใช่มีเกมกับมีเกมในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับมา แบ่งพลังงานไปด้วยเพราะฉะนั้นขออนุญาตตัดเชลซีออกจาก1ใน5ทีมที่จะ ติด นะครับ top 5 ของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้นะนิวคาสเซิลนะครับจะว่าหนักก็หนักจะว่าไม่หนักก็ไม่หนักเดี๋ยวเจออิปสวิชทาวน์ในบ้าน3แต้มแน่ๆออกไปเยือนไบรตันกลับมาเล่นในบ้านเจอเชลซีแล้วเดี๋ยวต้องมีไปเยือนอาร์เซนอลนะครับไปเยือนอาร์เซนอลเสร็จแล้วเนี่ยนัดปิดท้ายเล่นกับเอเวอร์ตันผมว่าด้วยศักยภาพด้วยความแข็งแกร่งของ สาลิกาดงอ่ะนะครับก็น่าจะ เบียด ติดนะครับ อันดับ5หรืออันดับ4จนได้ในฤดูกาลนี้ส่วนแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้อยู่อันดับ7ผมดูแล้ว โปรแกรมที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าหนักอะไรมากแต่ แหม พูดยากนะครับคือฟอร์มการเล่นวิลล่าเนี่ยก่อนเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าร้อนแรงเลยนะครับพอเมื่อวานนี้ไป เสียท่าให้แมนซิตี้เดี๋ยวจะกลับมาเล่นกับฟูลแลมในบ้านนะครับแล้วก็ออกไปเยือนบอร์นมัธ นะครับมีเกมกับสเปอร์ในบ้านแล้วก็นัดสุดท้ายของฤดูกาล <laughs> ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดไอ้เฮียมึงจะแพ้คาบ้านใจคอมึงจะแพ้คาบ้านทุกนัดเลยว่าแมนยูนะก็ ผมมองว่าน่าจะเป็นเชลซีกับแอสตันวิลล่าเนี่ย ที่ หลุดวงโคจร 5 อันดับนะครับของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้อันดับ1แชมป์ก็คือลิเวอร์พูลรองแชมป์อันดับ2นะครับก็อาร์เซนอลอันดับ3ผมให้แชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ4นะฮะคือนอตติงแฮมฟอเรสต์และอันดับ5สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ <laughs>